สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้ก็มีเรื่องมากมายหลายต่อหลายเรื่องอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมและมันก็จะต้องมีมากมายก่ายกองกันทุกวี่ทุกวันกันเลยทีเดียวครับท่านโดยวันนี้นั้นเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปเห็นต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมทั้ง คุณปองอัญชลีนะครับท่านเจ๊ปองอะไรประมาณนี้ก็ได้ออกมาซัดนะครับท่านไม่รู้ว่าซัดถึงใครนะเนี่ยไม่รู้ว่าหมายถึงทักษิณชินวัตรหรือเปล่าก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมประมาณว่าไหนจะเนี่ยโอ้ยเดือดนะครับท่านเนี่ยสู้มาตั้งนานแล้วอะไรประมาณนี้จะไหวเหรอแล้วเรื่องม็อบอะไรเนี่ยมันจะจุดติดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไม่รู้ว่ามีหรือไม่นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆปองอัญชลีเดือดครับท่านลั่นสู้กับพวกจุดๆมาเนี่ย20 ปีแล้วแล้วยังไงต่อหลังจากนี้แล้วก็จะสู้ต่อไปนะครับท่านผู้ชมไม่ท้อถอยกันเลยทีเดียวโอ้ยก็ไม่รู้ว่าทำผือดีนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเอามานำเสนอครับท่านแล้วที่แน่ๆตอนนี้นะครับท่านหลังจากตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชม ได้ออกมานะเนี่ยต้าน Entertainment Complex หรือว่าต้านคาสิโนอะไรสักอย่างหนึ่งวันนี้จตุพรออกมาเสนอไอเดียนะเนี่ยประเทศเรายังไม่จำเป็นต้องมี Entertainment Complex ตอนนี้เอ้าแล้วถ้าเกิดสมมติเด็กอยากจะเล่นน้ำอะไรพวกนี้ล่ะก็ไปที่อะไรวะเนี่ยสวนสยามทะเลกรุงเทพหรือว่าดรีมเวิลด์นั่นเนี่ยแกก็บอกว่าเนี่ยผมโฆษณาให้ฟรีกันเลยทีเดียวไอ้แล้วถ้าเกิดสมมติอยากจะนั่นอยากจะนี่ล่ะเนี่ยจัดเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยก็ดูสิไมเคิลแจ็คสันยังเคยมาที่สนามศุภชลาศัยหรือที่ไหนสักที่จะไม่ได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เรายังมีศูนย์ประชุมอีกมากมายก่ายกองมันจำเป็นที่ไหนนะเนี่ยที่จะต้องมาสร้าง Entertainment Complex ตรงนี้ยังไม่พีคนะครับท่านผู้ชมสักพักหนึ่งเอ้าแล้วเรื่องสนามบอลอะไรประมาณนี้จตุพรเขาก็บอกนะครับท่านมันก็ง่ายๆนิดเดียวนะเนี่ยก็แค่เปลี่ยนหญ้าสิหญ้าอะไรวะเนี่ยหญ้าของอะไรวะเนี่ยสนามบอลนะครับท่านผู้ชมมันจะได้ดูอินเตอร์ครับท่านแล้วทีนี้มันจะไม่อินเตอร์ได้อย่างไรจ๊ะเนี่ยเฮ้ยพวกหญ้าที่อะไรวะเนี่ยประเทศอังกฤษหรือว่าแถบยุโรปมันเขาใช้นะครับท่านผู้ชม รู้สึกว่าน่าจะเป็นหญ้าคนละสายพันธุ์ครับท่านเฮ้ยหรือว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่อะไรวะเนี่ยพวกม็อบเอาไว้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่รู้ว่าทำผือดีแต่อันนี้รู้เลยครับท่านโอ้ยพรรคประชาชนกรี๊ดดังลั่นนะครับท่านผู้ชมเฮฮาอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวหลังจากตอนนี้สวนดุสิตโพลส่งเข้าประกวดนั่นเนี่ยอะไรวะผลงานฝ่ายค้านอันดับหนึ่งคือใครจะเนี่ยคือพรรคประชาชนแล้วก็เรตติ้งของเท้งณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒินะครับท่านผู้ชมนำอุ๊งอิ๊งฉลุยขาดลอยตายแล้วตายแล้วโอ้ยอันนี้ก็เฮ้ยมันจะไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมพรรคประชาชนออกมาประกาศนะเนี่ย250 สสเว้ยเฮ้ยแลนสไลด์รัฐบาลพรรคเดียวตอนนี้ไม่ได้แล้วเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยเพราะเรตติ้งของเท้งมาแรงเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมแซงนายกอิงอย่างไม่ติดฝุ่นกันเลยทีเดียวเฮ้ยแบบนี้มันต้องได้ประมาณ270 เสียง300 เสียงขึ้นนะเนี่ยในสภาสักพักผมก็มานั่งนึกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยนายประกรณ์วุฒิครับท่านรู้สึกว่าจะเป็นวิปฝ่ายค้านนะครับท่านผู้ชมออกมาบอกว่าเนี่ยการที่มีจำนวนสสมากเกินไป มันก็ไม่ต่างจากเผด็จการรัฐสภาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมจำไม่ได้เลยตั้งเป็นประโยคคำถามแต่ว่าเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมที่ผมได้ยินมาโอ้ยก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวและอีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเลือกตั้งซ่อมนครศรีธรรมราชนี้ก็เป็นไปนะครับท่านแล้วก็ตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะเนี่ยภูมิใจไทยพ่ายแพ้นะครับท่านผู้ชมให้กับพรรคกล้าธรรมครับท่านของธรรมนัสนะเนี่ยโอ้ยอันนี้ก็สัดส่วนหลักหมื่นนะครับท่านแล้วประชาธิปัตย์ล่ะจ๊ะส่งเข้าประกวดไปชิงกับใครจ๊ะเนี่ยโอ้ยกับพรรคประชาชนนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดจำไม่ผิดนะเนี่ยพรรคประชาชนตอนนี้เขาเรตติ้งดีมากนะครับท่านผู้ชมได้คะแนนกันอะไรวะเนี่ยได้คะแนนในการเลือกตั้งซ่อมสสนครศรีธรรมราชถล่มทลายนะครับท่านผู้ชมผมได้ยินเนี่ยขนลุกสู้เลยถามเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย ประมาณ 6,000 กว่านะครับท่านผู้ชมแบบนี้นะเนี่ยกระแสดีเหลือเกินกันเลยทีเดียวรอบก่อนนู้นล่ะจ๊ะรอบก่อนได้ประมาณหมื่นกว่านะครับท่านผู้ชมรอบนี้ล่ะจ๊ะได้ประมาณ 6,000 ครับท่านเรตติ้งดีอย่างไม่หยุดยั้งแต่อันนั้นไม่ใช่ประเด็นครับท่านหนทางของชวนหลีกภัยหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยโดยผมนะครับท่านเอามานั่งคิดนอนคิดนะครับท่านผู้ชมถ้าผมเป็นชวนนั้นเนี่ยกูจะหาทางลงยังไงวะเนี่ยลงแบบสวยๆนะครับท่านผู้ชมในการเลือกตั้งรอบเทียถึงนี้นะครับท่านผมก็เชื่อเหลือเกินชวนหลีกภัยไม่น่าจะได้อยู่โซน area ปลอดภัยนะครับท่านสำหรับลำดับปาร์ตี้ลิสต์อะไรประมาณนี้เพราะอะไรล่ะจ๊ะเนี่ยเพราะว่าเปลี่ยนกรรมการบริหารแล้วก็หัวหน้าพรรคชุดใหม่นะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็มีการออกมาวิเคราะห์อย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเฮ้ยถ้าเกิดนายชวนหลีกภัยนะเนี่ยไปอยู่ปาร์ตี้ลิสต์ลำดับกลางๆมันก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้เป็นสสนะเนี่ยแล้วถ้าเกิดสมมติลงสสเขตละจ๊ะไม่รู้ว่าเขตเท่าไหร่จังหวัดตรังนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติลงนะครับท่านถ้าเกิดชนะนั้นเนี่ยก็เสมอตัวแล้วก็จะปิดฉากการเมืองไปแบบ ก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาแต่ถ้าเกิดแพ้ล่ะจ๊ะโอ้ยก็จะกลายเป็นอดีตสสสอบตกนะครับท่านผู้ชมเพราะส่วนใหญ่ครับท่านคนมักจะจำนะเนี่ยจำอะไรจำตำแหน่งสุดท้ายครับท่านที่เราเป็นนะครับท่านผู้ชมเลือกตั้งซ่อมนครศรีธรรมราชทำให้ชวนหลีกภัยอาจจะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางตอนนี้หลายสำนักนะครับท่านผู้ชมออกมาวิเคราะห์ว่าเฮ้ยมันน่าจะจบแล้วนะเนี่ยถามจบสำหรับอะไรจ้ะเนี่ยสำหรับอะไรวะบารมีชวนนะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนไปปราศัยทีนึงครับท่านคนมาเรือนหมื่นเรือนแสนแล้วตอนนี้ล่ะจ๊ะชวนหลีกภัยถึงขั้นต้องรถอะไรวะเนี่ยขึ้นรถพุ่มพวงนะครับท่านผู้ชม ผักกาดกล้วยหอมมะลิอะไรไม่ใช่กล้วยหอมมะลิไม่มีต้นหอมผักชีต่างๆนานาชวนหลีกภัยกุศลขึ้นรถพุ่มพวงนะเนี่ย มาแล้วเอ้าใครมาชวนหลีกภัยมาแล้วผมชวนหลีกภัยมาแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็เดินสายไปเคาะนะครับท่านผู้ชมเคาะประตูบ้านอะไรประมาณนี้ในการหาเสียงแพ้ยับเยินนะครับท่านผู้ชมโอ้ยแล้วทักษิณสิ้นมนต์ขลังหรือยังวะเนี่ยเพราะว่าธรรมนัสก็น่าจะเป็นคนของทักษิณหรือเปล่านี้ชาวบ้านก็น่าจะรู้อยู่นะครับท่านผู้ชม พรรคกล้าธรรมของธรรมนัสได้ไปหลายหมื่นนะครับท่าน 3-4 หมื่นอะไรประมาณนี้ภูมิใจไทยรองลงมาก็ได้หลักหมื่นนะครับท่านผู้ชม 20,000 หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจพรรคประชาชนล่ะจ้าแต่พรรคประชาชนเขา เสมอตัวนะครับท่านผู้ชมไม่มีได้ไม่มีเสียแต่ถ้าเกิดสมมติอะไรวะเนี่ยประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมมันน่าจะต้องคะแนนหลักหมื่นหรือเปล่าว่าชวนหลีกภัยลงสนามเองนะครับท่านแล้วสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นจ๊ะโอ้ยได้คะแนนน้อยเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมคนไปลงคะแนนเสียงให้ประชาธิปัตย์ครับท่านแค่เท่าไหร่วะ 4,000 กว่าคะแนนเฮ้ยอันนี้อาจจะเป็นเกมสั่งสอนหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมสำหรับใครจะเนี่ยหัวหน้าพรรคชุดใหม่นะครับท่านเพราะว่าชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมแกมีความเชื่ออยู่เรื่องนึงเรื่องอะไรจะเนี่ยเรื่องว่าแนวทางที่แกทำการเมืองมานี้มันถูกต้องนะครับท่านผู้ชมทีนี้ผมก็มานั่งนึกครับท่าน พวกหัวหน้าพรรคนะครับท่านผู้ชมเฉลิมชัยศรีอ่อนแล้วก็กรรมการบริหารพรรคด้วยหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจอาจจะมีการปรึกษาหารือเฮ้ยทำยังไงดีวะเนี่ยนายหัวชวนเขาค้านเราหลายเรื่องกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเฮ้ยแบบนี้ดีกว่าวัดบารมีนายชวนเลยให้ไปช่วยหาเสียงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมทีนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าไอ้เราก็คิดนะครับท่านแม่มือเอ้ยชวนหลีกภัยลงพื้นที่เองนะเนี่ยน่าจะได้หลายหมื่นสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าโอ้ยได้ที่4ครับท่านแล้วก็ 4,000 หรือว่า 6,000 กว่าคะแนนก็ไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่าใกล้จะจบขึ้นไปขึ้นทุกทีแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วเสรีพิศุทธ์เป็นอย่างไรบ้างจ้าโดยตอนนี้ top form นะครับท่านผู้ชมพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ครับท่านหลังจากไม่กี่วันก่อนนะเนี่ยเจอทักษิณซัดเป็นหนูลีฝากไปบอกหนูลีด้วยนะทำตัวดีๆจะได้เป็นรองนายกผมนี่แล้วผมปวดใจเหลือเกินนะเนี่ยพูดแบบนี้ได้อย่างไรสักพักเป็นอย่างไรต่อจ้าเสรีพิศุทธ์ก็ออกมาลั่นนะครับท่านสาเหตุที่ทักษิณชินวัตรพูดแบบนั้นเพราะเครียด เครียดเรื่องอะไรไว้เราก็มานั่งนึกนะครับท่านผู้ชมอ๋อที่ไหนได้เครียดเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องติดคุกนะครับท่านแล้วเมื่อวานได้ติดเลยยังจ้ายังไม่ได้ติดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านเห็นเสรีพิศุทธ์นะครับท่านผู้ชมไปออกรายการอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้ววะเนี่ยนี่ทำไมเสียงนะครับท่านผู้ชมเส้นเสียงสำเนียงที่ออกไปนี้มันช่างเงียบเชียบนะครับท่านผู้ชมไม่คึกคักเหมือนกับก่อนที่ศาลจะออกมาเลยนะครับท่านก็ส่งผลให้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เสียงอ่อยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรดีทักษิณก็ออกมาซัดนะครับท่านผู้ชมซัดเสร็จแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเสร็จแล้วก็ไปเลยนะครับท่านโอ้ยก็ต้องติดตามต่อไปแต่ที่แน่เดี๋ยวจะมีเรื่องนี้มาอัปเดตครับท่านปองอัญชลีนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าไปโดนใครกระแสมานะครับท่านสำหรับเจ๊ปองนะเนี่ยตอนแรกผมก็ดูว่าเฮ้ยเจ๊ปองแกทะเลาะกับคนในคอมเมนต์หรือเปล่าวะอ๋อที่ไหนได้น่าจะโต้กับทักษิณนะครับท่าน ที่มีการถามอะไรมาบานนี้ปองอัญชลีเดือดนะเนี่ยลั่นสู้กับพวกมึงมา20 ปีแล้วต่อจากนี้ก็จะสู้ต่อไปเนี่ยเขาเคยบอกว่าพวกเราแก่แล้วแล้วก็อะไรวะเนี่ยแต่แก่นี้ก็สู้นะสู้กับมึงมา20 ปีนะเนี่ยแล้วก็ ถ้าเกิดไม่แก่เนี่ยมันก็จะผิดปกติหรือเปล่าเก๋า ก็ยังเก๋านะครับท่านผู้ชม รองเท้าผ้าใบยังมีอยู่ไหมมีแต่เก่าแล้วแต่ก็ยังใช้ได้อยู่ใจถึงไหม ใจก็ถึงแล้วก็พึ่งได้อยู่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วจะออกมากันเหลือเนี่ยสำหรับพวกม็อบนะเนี่ยไหวหรือเปล่าปองอัญชลีก็บอกนะเนี่ยหลายคนแม้ว่าจะติดเตียงหลายคนก็แก่สังง่องสังแง่งหลายคนก็ทยอยเฮ้ยไปเจอจุดๆมากมายก่ายกองแล้วนะครับท่านผู้ชมติดเตียงก็ไม่น้อยก็พอมีแค่ไหนก็แค่นั้นเราจะเดินหน้าสู้ต่อไปสู้ได้แค่ไหนก็แค่นั้นอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการท้านะครับท่านผู้ชมประโยคหลังอะไรประมาณนี้ถ้าคิดว่าตัวเองปากแจ๋วปากแซบนะเนี่ยก็ออกมาตอบโต้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งไปให้สุดเลยโอ้ยก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมแล้วก็งงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านเอ้ยอาการออกมากนะครับท่านผู้ชมออกว่าอะไรจ้ะเนี่ยอยากจะกินลูกหยีหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโดยแอดไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมโดยลูกหยีฉาบครับท่านลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอน500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลากระพงทุบนะครับท่านผู้ชมปลาเห็ดโคนทุบก็มีครับท่าน170 กรัม150 บาททุเรียนทอด100 กรัม150 บาทขนมโอ๊ตช็อกโก้ถั่วตุ๊บตับนะครับท่านผู้ชมมีมากมายหลายหลากครับท่าน100 บาทพร้อมส่ง100 บาทนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับทุกออเดอร์ที่สั่งมารวมถึงเพื่อนๆพี่ๆป้าน้าอาทั้งหลายที่สนับสนุนมาทาง QR Code ก็ขอบคุณมาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งครับท่านเฮ้ยปองอัญชลีนะครับท่านผู้ชมเราก็อยากจะเปิดเสียงเหลือเกินกันเลยทีเดียวแต่ก็กลัวนะครับท่านถามกลัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกลัวลิขสิทธิ์จะเข้านะครับท่านทีนี้มันจะเรือหายกันใหญ่กันเลยทีเดียวครับท่านก็ได้ตอบคำถามนะครับท่านสู้กับพวกเองมา20 ปีนะเนี่ยแล้วก็จากนี้ ก็จะสู้ต่อไปนะครับท่านผู้ชมน่าจะหมายถึงทักษิณนะเนี่ยวันก่อนเห็นทักษิณชินวัตรอดีตนายกไม่รู้แกไปซัดใครนะเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็ติดเตียงไปหมดแล้วเฮ้ยภาษาเหนือพูดไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เพราะเป็นคนใต้ครับท่าน ก็ออกมาประมาณนี้โอ้ยก็หนักหน่วงไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ว่าเฮ้ยม็อบดีใจได้แล้วนะเนี่ยหลังจากที่วันนี้ม็อบมนุษย์โคมันยองนะครับท่านผู้ชมม็อบอะไรวะเนี่ยเขาเรียกว่าม็อบอะไรแล้ววะคณะนักศึกษาปฏิรูปประเทศอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านนำโดยพิชิตชัยมงคลนะเนี่ยเดินอีกแล้วถามเดินไปไหนจ้ะเนี่ยเดินไปยื่นเรื่องร้องเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมไอ้นี่แม่งเอ้ยมันก็หาคอนเทนต์ไปวันๆนะครับท่านเฮ้ยทำไมต้องหาคอนเทนต์ไปวันๆล่ะจ๊ะมันจะอยู่นิ่งกับที่ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอยู่นิ่งกับที่นั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่มีมวลชนมาเพิ่มแล้วไปเดินไปเดินมามีมวลชนมาเพิ่มหรือยังจ๊ะก็ยังไม่มีนะครับท่านกูว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้วครับท่านมาแล้วจ้าม็อบครับท่านประชิด GBC ลั่นถ้าเกิดหากเสียเปรียบนะเนี่ยออกยากลาโหมภูมิธรรมเตรียมตัวไว้เลยอะไรประมาณนี้ จะโชว์ดีเปล่าวะ รู้สึกว่าเปลืองเวลานะครับท่านผู้ชมเอาข่าวแบบนี้มาครับท่านก็ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นครับท่านสำหรับอะไรจ้ะเนี่ยสำหรับพวกม็อบนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่มันน่ากังวลเรื่องนึงนะเนี่ยรัฐบาลฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มไว้เฮ้ยตอนนี้เจ๊ปองออกมาประกาศนะเนี่ยอะไรว่าสู้กับมึงมา20 ปีหลังจากนี้ก็จะสู้ต่อไปเนี่ยรองเท้าผ้าใบก็ยังมีอยู่ เพราะว่าม็อบมันจะชอบให้ถือรองเท้าผ้าใบไปนะครับท่านผู้ชมรองเท้าผ้าใบกับใจถึงแม้ว่ารองเท้าคู่นั้นจะเก่าจะเก่าแล้วแต่ก็ยังใส่ได้อยู่แล้วก็เราก็ยังเก่าอยู่แม้จะแก่แล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้ย ไม่รู้ว่าอีทำผือดีเลยครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วครับท่านมิงออนไลน์หลบไปก่อนนะเนี่ยมิงอองเหลือกกำลังจะเดินวิโรจน์โผล่หัวกระบาลครับท่านเผยว่าสัมภากรรวบรวมข้อมูลตั๋ว PN ของใครจะเนี่ยนายกอิงเข้าข่ายอะไรวะเนี่ยเลี่ยงภาษีแล้วเอาเข้าไปนะครับท่านผู้ชมแล้วจะเป็นอย่างไรต่อจะเนี่ยผมก็มองนะครับท่านเฮ้ยไม่เข้าใจอย่างเดียวนะเนี่ยทำไมมันต้องทำตาปูตาโปนะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็น signature ของแกก็อาจจะเป็นได้ ดูไปดูมามันชักจะเหมือนประชาธิปัตย์ขึ้นไปทุกทีแล้วนะครับท่านผู้ชม รังสิมันต์โรมวันๆก็ทำเรื่องอะไรวะเนี่ยชั้น14นะครับท่านจนตอนนี้ก็ยังมีความหวังนะครับท่านผู้ชมใครล่ะจ้าความหวังเอ้าอันนี้ก่อนเว้ยเฮ้ยหม่องเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนครับท่านขึ้นเวทีหาเสียงเทศบาลนครเชียงใหม่ยันถ้าเกิดต้องการการเปลี่ยนทางการเมือง ยันต้องเปลี่ยนแปลงต้องการการเปลี่ยนแปลงแม้จะถูกมองเป็นสิ่งตึงอะไรประมาณนี้โดยอันนี้สำหรับผมนะครับท่านผู้ชมผมว่าถ้าเกิดจะเอาคุณเท้งมาเป็นหัวหน้าแบบนี้นี่ เอาใครดีอ่ะคุณไหมสิริกัญญาอะไรวะนี่ไอ้รัชนกหรือว่าไอติมพลิตหรือว่าคนอื่นๆน่าจะดีกว่าหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับท่านไม่ค่อยมีเสน่ห์ทางการเมืองกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหรือว่าผมคิดไปเองคนเดียววะเนี่ยถ้าเกิดคิดเหมือนผมก็ชี้แจงแถลงไขออกมาได้ครับท่านก็ต้องจับตามองนะเนี่ยในขณะที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้ดร.ทักษิณนะครับท่านผู้ชมกลับเข้าไปอยู่ในคุกได้อะไรประมาณนี้หลังจากเมื่อ5วันก่อนเว้ยเฮ้ยข่าวเมื่อกี้เพิ่งเปิดผ่านไปเจอของ5วันก่อนเสรีพิศุทธ์มั่นใจอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวแล้วผมก็นึกสำเนียงนะครับท่านผู้ชมมันน่าจะหนักแน่นนะครับท่านแล้วโหสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะผิดหวังเป็นแถวเลยนะครับท่านสลิมแต่ละคนนะเนี่ยพวกกองเชียร์กองแช่งนะครับท่านผู้ชมแช่งให้โดนนะครับท่านเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะรู้สึกว่าสภาพโอ้ยสะง่องนะครับท่านผู้ชมไม่ค่อยสดชื่นไม่ค่อยกระปี้กระเป๋าเลยนะเนี่ยแม้จะกินกาแฟมันก็ยังเศร้าอยู่แล้วมันมีเพื่อนผมคนหนึ่งเป็นแบบนี้ก็ไปถามเฮ้ยเพื่อนเอ้ามีอะไรนัดมันนั่งอยู่แบบนี้ มึงเป็นอะไรเนี่ยเครียดแบบนี้เมียมึงทิ้งหรือเปล่าไม่ใช่เอาเรื่องอะไรว่ามากูปรึกษากูได้นะเนี่ยเรื่องทักษิณไม่ติดคุกอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเฮ้ยเราก็บอกว่าเรื่องปกติมึงอย่าเพิ่งเครียด แล้วผมก็เปิดข่าวนี้ให้ดูข่าวอะไรจ้ะเนี่ยดร.เสรีนะครับท่านเมื่อกี้เสรีพิศุทธ์นะครับท่านผู้ชมผู้ไปยื่นเรื่องครับท่านเตรียมจะเอาทักษิณกลับคุกให้ได้อะไรประมาณนี้นักข่าวถามต่อจะเลิกเล่นการเมืองไหมยังไม่เลิกจนกว่าจะได้เรื่องนี้สำเร็จนะครับท่านผู้ชมแต่อีกเสรีหนึ่งก็มาครับท่านดร.เสรีวงษ์มณฑานะครับท่านผู้ชมโผล่เตือนสลิมนะเนี่ยอย่าหวังอะไรเมื่อวันที่29ที่ผ่านมาก็น่าจะบ่มทักษิณนะเนี่ยล่าถ้าเกิดเขาไม่หนีพรุ่งนี้คงไม่มีอะไรเพราะเขาคือคนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับท่านโอ้ยอันนี้ผมไปต่อลำบากนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ครับท่านเห็นแล้วนะเนี่ยผมก็เครียดตามนะครับท่านผู้ชมเป็นอะไรจ้ะเนี่ยเสรีเครียดจัดนะครับท่านต่อไปไม่ขอยุ่งแล้วเว้ยเฮ้ยทีนี้ผมก็นึกขึ้นได้นะเนี่ยตอนรวมไทยสร้างชาตินะครับท่านผู้ชมก่อกำเนิดเกิดขึ้นมาครับท่านรู้สึกว่าเสรีนะครับท่านผู้ชมวงมนทานะเนี่ยจะเป็นกองหนุนของประยุทธ์อย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านสักพักนะเนี่ยอกหักหรืออะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ต่อไปนี้จะเมินเฉยแล้วนะต่อไปนี้จะไม่ยุ่งอะไรแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรต่อจ้า มันขมขื่นนะครับท่านใครมันจะไปนึกว่าเนี่ยทักษิณโอ้ยโดนยึดอำนาจไปนะครับท่านผู้ชม 17-18 ปีหรือกี่ปีแล้ววะเนี่ยตั้งแต่ปี 49 นะครับท่าน 19 กันยาผ่านมาชั่วนาตาปียังกลับมาได้นะครับท่านผู้ชมส่งลูกสาวขึ้นเป็นนายกก็ได้อีกและแบบนี้จะไม่ให้สลิมเครียดได้อย่างไรก็ต้องติดตามปองอัญชลีก็ออกมาลั่นนะเนี่ยมีคนถามนะเนี่ยจะมีการออกมาอีกเหรอแต่ละคนก็แก่ๆกันแล้วหรือเปล่าแกก็บอกนะเนี่ยบางคนก็บาดเจ็บบางคนก็แก่บางคนก็ติดเตียงแต่เราก็ยังสู้อยู่เรายังเก๋าอยู่อะไรประมาณนี้มั้งอย่าดีแต่ปากนะเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าแน่จริงก็ออกมากันสักอย่างหนึ่งครับท่านโอ้ย ไปไม่ถูกกันเลยทีเดียวก็ช่างไปก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านเอ๋ยได้ตัวแบกแล้วนะเนี่ยเดอะแบกคือใครจ๊ะเจ๊ปองแต่ที่แน่ๆตู่จตุพรยังไม่ทิ้งลายนะครับท่านผู้ชมเอ๋ยชาติอะไรวะเนี่ยชาตินักสู้นะครับท่านผู้ชมกูจะไปชาติไหนวะเนี่ยมาอีกแล้วจตุพรโพสต์ครับท่าน10 ชั่วโมงก่อนนับถอยหลังเอาแล้วเฮ้ยนับถอยหลังอีกแล้วศาลรับไต่สวน อะไรวะเนี่ยหนีหมายจำคุกลั่นราชทัณฑ์แล้วก็โรงพยาบาลตำรวจชี้แจงและต้องแสดงหลักฐานอะไรประมาณนี้ทักษิณสั่นระทึกศาลรับไต่สวนโทษอะไรวะเนี่ยหนีโทษจำคุกนะครับท่านผู้ชมเอ้ยก็โอ้ยพูดไม่ออกกันเลยทีเดียวครับท่าน แม้แต่ก็ต้องเห็นใจนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดผมเป็นฝ่ายที่ต่อต้านนะเนี่ยก็เครียดเหมือนกันทำไมวะเนี่ยทำไมทำอะไรไม่ได้เลยนะเนี่ยทำไมเส้นใหญ่เหลือเกินเลยทีเดียวและพวกม็อบล่ะจ๊ะโอ้ยอันนั้นมีเส้นอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมที่มันติดอยู่ก้อนสบู่ก็น่าจะเป็นเส้นเส้นนั้น ว่ะเฮ้ยใช่เฮ้ยหมอว่าหมอวรงค์หายไปไหนวะเนี่ยหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมหลังจากเมื่อวานครับท่านนึกสโลแกนนะเนี่ยพวกนี้มันต้องมีพรรคการเมืองเว้ยเฮ้ยอาจจะเอาป้าเสรีขึ้นเป็นนายกไอ้หมอวรงค์นี่แหละจ๊ะ แผนกอะไรวะเนี่ยเอกสารนะครับท่านผู้ชมเพราะแกชอบ หิ้วเอกสารรายชื่อ100,000 กว่ารายชื่อมาร่วมคัดค้านตรงนั้นสักพักไม่กี่วันมาอีกแล้ว100,000 กว่ารายชื่อมาคัดค้านตรงนี้โอ้ยก็รวมได้อย่างเยอะแยะน่าจะแบ่งมาสักเล็กน้อยถึงปานกลางถามแบ่งอะไรจ๊ะแบ่งคนนะครับท่านผู้ชมมาที่ไหนมาที่ม็อบนะครับท่าน แล้วมันจะยิ่งใหญ่ได้มากกว่านี้หรือเปล่าวะเนี่ยก็น้อยเต็มทีนะครับท่านในขณะที่ฝนกำลังจะตกนะครับท่านผู้ชมอุตุนิยมวิทยาครับท่านออกมาประกาศแจ้งเตือนอะไรประมาณนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้ผมก็นั่งนึกนะครับท่านเอาเลยเฮ้ยฝนตกทุกทีได้ยินข่าวฝนตกนี่จะนึกถึงชวนหลีกภัย ชวนหลีกภัยเดือดนะครับท่านโผล่ปลาใสกลางสายฝนมีการเดินนะครับท่านผู้ชมไปตามบ้านคนต่างๆนานาเคาะประตูปัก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  ช่วยเลือกประชาธิปัตย์นะครับผมมาหาเสียงช่วยชินวรบุญเกียรติขึ้นรถพุ่มพวงขายกับข้าวกับข้าวครับกับข้าวเปลี่ยนไปเป็นเสียงทุ้มเนี่ยผมชวนหลีกภัยมาแล้วลงทุนแบบหมดหน้าเสือนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดได้คะแนนสัก 20,000 อะไรประมาณนี้ยังไม่น่าอับอายนะครับท่านยังไว้ลายอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ล่ะจ๊ะพรรคประชาชนถ้าเกิดจะไม่ผิดได้ 6,000 กว่าคะแนนแล้วก็ประชาธิปัตย์ล่ะจ๊ะ 4,000 กว่าหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมมันน่าจะออกมาประมาณนี้ก็พ่ายแพ้หลุดลุ่ยกันเลยทีเดียวครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยต้องจับตามองพรรคธรรมนัสเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรครับท่านขับเคี่ยวกับภูมิใจไทยอะไรประมาณนี้ เมื่อวานม็อบก็ไปโผล่นะครับท่านที่ประชาธิปัตย์ไปทวงถามจุดยืนแต่ที่แน่ๆครับท่านตอนนี้รู้สึกว่าหมอเกตจะงานเข้านะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ไร้เงาครับท่านแต่ยังอยู่ดีนะครับท่านผู้ชมไร้เงาอะไรจ้าเนี่ยไร้เงาปรากฏตัวนะครับท่านรู้สึกว่าโดนกกต.สอยไปแล้วนะเนี่ยลาประชุมกรรมาธิการบริหารราชการแผ่นดินหลังโดนกกต.ฟันนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมุติผมจบหมอนะเนี่ยเป็นนายแพทย์เป็นแพทย์หญิงผมก็คงใช้ศัพท์นายแพทย์นะครับท่านอันนี้โดนข้อหาอะไรวะเนี่ยวุฒิการศึกษาปลอมหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมต้องกันไว้ก่อนครับท่านแต่ก็น่าจะเทือกนี้ก็ต้องติดตามเรื่องอะไรบ้างจ้าเรื่องเสรีพิศุทธ์จะเอาทักษิณลงไหมนะครับท่านผู้ชมชวนหลีกภัยก็ออกมาลั่นครับท่านเลือกตั้งแพ้นะเนี่ยที่นครศรีธรรมราชไม่ใช่เพราะว่าตัวในชวนเสื่อมมนต์ขลังแต่เป็นเพราะว่าแพ้อำนาจเงินนะครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วเว้ยให้ลูกนี้เจ๊ปองจะไปม็อบนะเนี่ยคนจะต้องมากันอีกเยอะแยะหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเอ้าก็ว่ากันไปครับท่านผมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน